กันแดดตัวแบบซองในเซเว่น
กันแดดตัวแบบซองในเซเว่นเพิ่งรู้ว่าในเซเว่นมีกันแดดตัวที่เป็นแบบซองน้อยมากหามาได้สามอัน
ใช่
อันนี้คือวาสลีนปึ้
ปึ้
ง
งเฮ้ยยังไม่เห็นนะในกล้องยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นรอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วย
เออ ตื่นเต้นอ่ะหนึ่งสองสามปึ
ปึ้งโอ้
้ งหู
อุ้ยเห็นปะเนี่ยนี่โอ้
เฮ้ยมันมืดหุย
อุ้ยนี่ นี่ ปึ้งปึ้
โคตรจะดำอ่ะเอ๊อุ้ยอุ้ยสะใจปะ
งปึ้ง นี่ เออสะใจอ่ะ
เออ
มามา
เคียโนะ
เออเออเออ่กันแดดตัวเคียโนต
นี กันแดดตัวเคียโนะตึ๊บ ปึ้งหุย้
อุ ย
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
อันนี้นะ
เฮ้ย
นี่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 
เออ
เอ้ยอุ้ยนี่เคียโนะจ้า
นิเวีย
เออ เออ
เอ้ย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 
ต้องถูกก่อนปะแล้วให้กล้องเห็น
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
อะไร ปึ๊บปึ๊บปึ้งหุย
ปึ้ ง
อุ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ
เฮ้ยไม่มีคนทากันแดดตัวเลยก็
ดู
เฮ้ย
อุ้ยดำปี
เออ
เลย
วาสลีน
เฮ้ยมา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 นี่เคียโนตหุย
ว้าวอุ้ย
นีเวีย
นีเวียอุ้ยกันแดดตัวแบบซองในเซเว่นที่หาได้
อุ้ย กันแดดตัวแบบซองในเซเว่นที่หาได้